สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ ktwhobby Channel ที่ผมจะนำของสะสมต่างมารีวิวให้ชมกัน ในวันนี้ตัวที่ผมจะนำมาให้ชมก็คือ NECA 1:12 RoboCop เจ้าตัว NECA 1:12 RoboCop นะก็เป็น figure นะจากภาพยนตร์ในชื่อเดียวกันคือ RoboCop ซึ่งโดยส่วนตัวเนี่ยเป็น ภาพยนตร์ในยุค 80 ที่ผมค่อนข้างแบบชอบมาเลยทีเดียวด้วยความแบบ เนื้อเรื่องของเขาแล้วก็ Visual Effect อะไรต่างของเขาเนี่ยแบบ ค่อนข้างเจ๋งแบบเจ๋งมากๆเลย เดี๋ยวจะมาดูตัวกล่องกัน ก็ตัวกล่องนะครับผมหน้ากล่องเนี่ยก็จะอ้างอิงเจ้าตัวโปสเตอร์หนังของเขาเลยนะครับที่ปล่อยออกมาในยุคนั้นนะ ตามสไตล์แบบ figure NECA นั้นในยุคหลังที่ตัว box art เขาเนี่ยจะทำตามโปสเตอร์หนังตัวละครที่เขาเอามาขายนะครับ แล้วก็ด้านข้างก็จะเป็น ตัว action figure นะครับผม ด้านบนก็จะประมาณนี้ ฝั่งนี้ก็จะเป็นตัว figure เหมือนกันนะจะเป็น เวอร์ตอนใส่หน้ากาก ด้านหลังนะครับผมก็จะบอก รายละเอียดอะไรต่างๆ เดี๋ยวมาดูข้างใน ตัวนี้ก็จะเป็น window นะครับผม ก็ ด้านข้างก็จะเป็น รูปตัว figure นะ ถ่ายกับ backdrop ของเขา แล้วก็ข้างใน ก็จะเห็นประมาณนี้นะครับว่า มีตัว figure มีเปลี่ยนมีอะไรต่างๆก็เดี๋ยวไปดูข้างในกล่องกันเลยครับ แกะกล่องออกมาทั้งหมดในกล่องก็จะมีประมาณนี้นะครับไปดูทีละอย่างกันเลย มาดูรายละเอียดตัว figure ก่อน ตัว figure เนี่ยลงสีออกมาส่วนตัวค่อนข้างชอบนะแบบ ลงแบบตามคล้ายๆในหนังเลยคือลงสีเงินครับผมแล้วก็จะมีไฮไลท์แบบเหลือบๆม่วงที่ลง มาไว้ด้วยตามตัวนะ ก็จะประมาณนี้ เดี๋ยวมาดูตัวจุดขยับเจ้า figure เลยดีกว่า ก็แขนนะครับผม ขึ้นได้ลงได้ประมาณนี้เลย หมุนได้รอบเลยเนาะ กางได้แค่นี้นะครับผม หุบเข้าก็ประมาณนี้ ตัวข้อศอกนะ ขึ้นได้สุดประมาณนี้ หัวหมุนได้รอบนะครับผม หน้าอก หมุนได้นะ แต่ว่าได้ไม่เยอะมาก เอวบิดได้ประมาณนี้นะผมแต่ว่า เอวของเขาเนี่ยจะค่อนข้างฝืดนิดนึงนะครับ ขา ก็ขึ้นได้ประมาณนี้เลย ลงได้ ประมาณนี้ ตัวเข่า ก็ ขยับสุดได้แค่นี้นะ ได้ไม่เยอะมาก ตัวข้อเท้าของเขาเนี่ย ก็ขยับได้ประมาณนี้นะ เห็นว่าตัวโช้คเนี่ยจะขยับตามเท้าเขาด้วยนะ ซึ่งก็เป็นรายละเอียดอะไรที่ผมค่อนข้างชอบเลย แล้วก็ อีกจุดหนึ่งที่ค่อนข้างเด่นเลยนะสำหรับ figure ตัวนี้ก็คือ เห็นตรงนี้ไหมฮะ ดันมันขึ้นไป ก็จะเป็นสปริงดีดมา ก็จะเป็นช่องที่เขาใช้เก็บปืนครับของเขาในเรื่อง เวลาใช้นะก็ขาเขาก็จะเปิดออกมาแล้วก็ เขาจะหยิบปืนนะ ก็เป็นรายละเอียดที่ใส่มาก็ ผม ชอบเลยแหละ ก็เวลาจะเก็บก็กดตรงนี้นะครับ โอเค ก็จะมีปืนพกของเขานะครับผมหนึ่งกระบอก นี่ก็จะเป็นเวลานำปืนมาเล่นด้วยกันกับมันนะครับ ก็ผมก็จัดท่าโพสให้มัน ใกล้เคียงกับหนังมากที่สุดนะก็จะได้ประมาณนี้นะครับผม ออกมาค่อนข้างแบบส่วนตัวรู้สึกดูดีเลยแหละ เอฟเฟกต์นำมาเล่นกับปืนนะฮะ พอให้เจ้าตัว RoboCop ถือแล้วมี part effect เนี่ยโดยส่วนตัวรู้สึกแบบ <laughs> มันประหลาดยังไงก็ไม่รู้นะผม ด้วยตัวเอฟเฟกต์ที่เขาให้มามันดูแปลกๆ คิดว่าแบบถือแบบไม่มี part effect เนี่ยอาจจะดูดีมากกว่านะครับผม ปืนที่ ใช้สู้กับหุ่นตอนจะจบเรื่องนะ อีกหนึ่งกระบอกให้ถือก็ ออกมาก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ มือเปลี่ยนที่ใช้แฮ็กข้อมูลในเรื่องนะครับ ตามจริงเนี่ยควร เอามาเล่นกับแขนข้างนี้นะครับผมแต่ว่า ผมขอไม่เปลี่ยนนะเพราะว่า แขนของผมเนี่ยค่อนข้างแบบแข็งพอสมควรไม่กล้าดึงออกมา กลัวน้องเขาหักนะ หัวเปลี่ยนนะครับ นี่ก็จะเป็นตอนเปลี่ยนหัวเป็นตอนถอดหน้ากาก ก็เห็นได้เลยว่าตัวหน้าเนี่ยรายละเอียด ทำออกมาค่อนข้างดีนะ ปั้นออกมาค่อนข้างเหมือนในหนังเลยแหละ นี่ก็จะเป็นทั้งหมดของ RoboCop นะเดี๋ยวเราไปดู Action Pose แล้วก็สรุปปิดคลิปกันเลย จากที่ได้จับได้เล่นมาเนี่ยโดยส่วนตัวเนี่ยรู้สึกว่าจุดขยับของเขาเนี่ยมันไม่ได้เยอะอะไรขนาดนั้นนะด้วยความที่เป็นงาน NECA แต่ราคามัน ไม่ได้แพงอะไรขนาดนั้นอยู่ที่พันต้นๆและด้วยความที่เป็น RoboCop ด้วยเนี่ย ตัวของเขาเนี่ยมันไม่ได้แบบ action อะไรหวือหวานะเพราะในเรื่องเนี่ย เราจะเห็นแบบเขาเดินแบบขยับอะไรได้ไม่เยอะขนาดนั้นนะ แล้วก็ส่วนตัวที่ชอบมาก็คือ การปั้นหน้าของเขานะครับซึ่ง ปั้นออกมาได้แบบ เราว่าแบบมันค่อนข้างสวยเลยแหละ ทั้งหน้าตอนถอดหน้ากากแล้วก็หน้าตอนเป็นใส่หน้ากากนะ แล้วก็การลงสีเนี่ย ก็ถึงจะไม่ได้ดูหวือหวาอะไรขนาดนั้นแต่ส่วนตัวก็ค่อนข้างชอบนะที่แบบที่เขาใส่ เฉดไฮไลท์ม่วงมาด้วยนะครับเหมือนในหนังเลยแหละ ก็รวมๆแล้วเนี่ย ไม่ได้เป็น action figure ที่แบบขยับอะไรมาในขนาดนั้น แต่ว่า ถ้าชอบ RoboCop เนี่ยแล้วก็ซื้อมาเก็บไว้ซื้อมาตั้งโชว์เนี่ย ก็ค่อนข้างได้นะด้วยราคาของเขาเนี่ยที่ไม่ได้แพงอะไรขนาดนั้นก็ รวมๆก็น่าจะประมาณนี้นะผมเจ้าตัว NECA RoboCop ก็ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณที่ติดตามกันนะครับ ก็ดูจบแล้วก็ฝากกดไลค์กด sub channel ด้วยนะครับ วันนี้ก็ไปก่อนครับ สวัสดีครับ